สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับป๊อปในช่อง Poppy Ladygamers กันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้เราจะมาเข้าร่วมเกม Dance กันนั่นเองเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูของที่เราได้มาแล้วนะ มีอะไรบ้าง ก็จะขาดเป็นเจ้าสัตว์เลี้ยงนะคะกับชุด ที่เหลือก็คือได้ซ้ำ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ก็จะเล่นได้รอบละ 10 ดอกใช่ไหมสูงสุดนะคะ โอเค เราจะไม่ค่อยมีดวงกับแบบอีเวนท์ที่แจกแบบว่าพวก epic พวก super epic อะไรแบบนี้นะ ก็โอเค ชึบ เฮ้ย ได้ super epic นะคะทุกคน โอเคเลย เดี๋ยวเราเหลืออีก 9 รอบ เดี๋ยวเราขอเล่นไปเรื่อยๆเลยเนาะ ได้ชุดแล้ว คือแบบยังไม่ทันได้ตกใจเลย ก็ได้เป็นชุดมาแล้วนะคะ เฮ้ย ทำไมวันนี้ออกง่ายจัง แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นแบบสุ่มใช่ไหม โอเคเราก็จะเลิกเล่น แต่เพียงเท่านี้ละกัน เพราะว่าได้ของมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเจ้าสัตว์เลี้ยงกับลองใส่ชุดกันเนาะ โอเค นี่นะคะ ขอบคุณที่ร่วมอีเวนต์โฉมงามกับเจ้าชายอสูร รับ แล้วก็สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเราเอาสัตว์เลี้ยงนะคะไปวางก่อน โหลดนิดนึงเพราะว่าฝนตกเน็ตไม่ดีนะคะ โอเค คือแบบห้องนี่เซฟไปมั่วมากเลย ไม่ค่อยมีเวลาแต่งแล้วก็แบบ เซฟไว้ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ เย้ นี่คือสัตว์เลี้ยงที่ขี่ได้นะคะ โอเค แชร์ด้วย แชร์เพื่ออะไร ชึบ มันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณแล้ว ต่อไปนี้จะได้อยู่ด้วยกันทุกวัน โอเค ได้เป็นเจ้าคาถานะคะ กุหลาบสีฟ้ามาเนาะ หุยน้อง ขี่ได้ปะ อ๋อ ต้องไปเลือกตรงนั้นก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอาน้องโมโคน่าออกไปก่อน ขอขี่ตัวนี้นะ แล้วก็ชุดใช่ไหม เดี๋ยวเราลองใส่ชุดกันก่อนเนาะ เปลี่ยนชุดอย่างเดียว โอเคถอด รองเท้าออกก่อน ชุด ทรงผมอันนี้ดีไหม หัวมันโล่งไปอะ ใส่อันนี้แล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจเลือก ไหนขอดูท่าทางน้องหน่อย เดี๋ยวนะ ก็คือไม่ใส่รองเท้าด้วยนะ รู้สึก โอ้ย มีความน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราไป ขี่สัตว์เลี้ยงแล้วก็ลองเดินกันดีกว่า ชึบ อุ๊ย น้องแบบค่อยๆเดิน เออ น่ารักอยู่ ก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะ ก็ตอนแรกเราไม่คิดว่า เราจะได้สัตว์ขี่ใช่ไหมกับชุดอีปิกง่ายขนาดนี้เนาะ ก็โอเคนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปกันมาจนจบเนาะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe กันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย